ไหลมาทีนึงอ้อกล้องล่วงกล้องล่วง เปิดมาครูพลไหลมาเปิดมาที่ครูโก้ทำไงมองเพื่อนแล้วไหลออกไปทีหนึ่งครูโก้โยนยาวมาลูกนี้มาทันตายยังไงไหลมาอ้าวไม่ผ่านไปเลยไปสองครูบัวทองอยู่มองบอลไปแล้วอ้าวโหดีดมาลูกนี้เปิดทำไมพี่ใจแจ๊กโอ้โหแม่ลูกนี้ เตะบอลขึ้นสูงแล้วนอนดู ว่ามันจะขึ้นได้กี่วิเนี่ยสุดยอดจริงๆครับนี่ สำหรับทีเชแจ็คโอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่ เปิดออกมาอีกทีหนึ่ง บอลอยู่ที่พี่อ้ำทำไงพี่อ้ำชิปยาวมาลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นด้านหลังของ ครูประทองเป็นฝ่ายดังเตะครับ มุมคอนเนอร์ครับ
ลูกเตะมุมของ TNA นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทีมนะครับที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้นะครับเล่นสั้นๆนะครับจุยหมองสั้นๆด้วยสาธิตพิเศษสาธิตพิเศษครึ่งบอลซ้ายขวาล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกไปแล้วผ่านเป็นสามโอ้โหลูกนี้ไม่ฟาวครับเล่นต่อไป ครูโพธิ์ทองมาแล้วทางซ้ายขึ้นเกมทางซ้ายครับให้ไม่ให้ให้แต่เพื่อนสั้นๆไปที่เบอร์18เบอร์18มองเอาเพื่อนอยู่ยกมือยกไม้ตักไปทางขวาแต่บอลลูกนี้เบอร์7เก็บบอลไว้ได้ครับยังได้อยู่ครับในการครองบอลของครูโพธิ์ทองยังเคาะบอลในแดนของ TNA ครูโพธิ์ทองแตะหนึ่งแตะสองไปที่เบอร์7ไปทางมุมเส้นตอกมาโดนสกัดออกมาได้ครับจากเบอร์30ของ TNA เป็นลูกเตะมุมของครูโพธิ์ทองครับอีกหนึ่งครั้ง มองหาเพื่อนอยู่ เล่นสั้นๆตักมาตรงกลางครูโพธิ์ทองตัดไปแล้วครับ TNA ตักโยนยาวมาสกัดออกมาก่อนตรงนี้ ของหลังของ TNA ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ลูกประตูของครูโพธิ์ทองตัดบอลเล่นได้ในแดนของตัวเองยัง ไม่ให้ใครมองหาเพื่อนอยู่ ผู้รักษาประตูเบอร์18ครับ ครูพลนะฮะเบอร์18ผู้รักษาประตู กับอันนี้เอ้าทีนี้ตัดบอลได้เว้ยยังไงให้ไม่ให้ให้เป็นสาธิตพิเศษเป็นสองสาธิตตักมาตรงกลางโอ้โหผู้รักษาประตูครับครูพลตัดบอลมาได้ครับโอ้โหลูกนี้สาธิตเกี่ยวด้วยซ้าย ครูโพธิ์ทองได้ เล่นบอลในแดนของตัวเองกูก็ตัดบอลโอ้โหลูกนี้ลั่นครับ ลูกนี้ลั่น เป็นลูกทุ่มของ TNA ครับ จากที่พิเศษ ทุ่มมาที่เบอร์9ของ TNA แต่บอลกลางนี่ด้วยจากเบอร์32 เดี๋ยวได้มาครับเพื่อนเอามาทางซ้ายเดี๋ยวมองหาเพื่อนอยู่ยิงเลยครับพี่โดนสกัดมาได้ครับจากคูโกะตัดบอลออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของ TNA ตอนนี้รถนะฮะพยายามนะครับพยายามขับ ตรงเข้าไปนะครับ ขับตรงไปไม่ให้เลี้ยวนะฮะเข้าประตูมาแล้วขับตรงไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยวเข้ามามันจะย้อนศรนะครับเราต้องการแล้วก็ย้อนศรแล้วไม่มีที่จอดรถด้วยครับขับตรงไปนะฮะตรงไปแล้วจอดชิดซ้ายนะครับเพราะว่าอีกเลนหนึ่งจะได้ให้รถวิ่งได้นะครับตรงไหนจอดได้จอดเลยฮะลานปูนนี่ก็จอดได้นะครับเข้าไปสุดหลังประตู ฝั่งทิศอะไรวะ ฝั่งหน้าร้านค้าลานปูนเข้าไปจอดได้นะครับกลับตรงเข้าไปก่อนนะถ้าท่านเลี้ยวซ้ายมารถจะย้อนศรนะครับจะเข้าไม่ได้ออกไม่ได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยขออภัยด้วยนะครับเพราะที่จอดรถเราอาจจะจำกัดไปนิดนึงนะฮะขอบคุณครับขอบคุณจริงๆนะครับ เราเข้ามาในสนามมาชมกันต่อครับ ว่าไงครับดีหนึ่งประเภทหนึ่งครับ โอ้สันวาไปอีกแล้ว อาจจะตายประธานตักบอลข้ามฟากไปเลยบางโน้น บอล first touch ไม่ดีตรงนี้ลั่นครับออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของครูโพทองนะครับ ครูโพทองทุ่มมาเอาที่แจ็คจากไอ้ได้บอลอยู่ไอ้ละครับไปทางขวายังทุกกิ๊กคุกกิ๊กในแดนของ TNA เบอร์10 TNA ได้บอลมองหาเพื่อนอยู่ตักยาวๆไม่ถึงครับ ปล่อยให้ผู้รักษาประตู ครูพลใช่ไหมครูพลด้วย
เปิดมาที่ครูพลทำไงไหลมาที่หมายเลขเบอร์17ทำไงไหลไปเบอร์7ลูกนี้ผู้เล่นแดนกลางครูโพทองทำไงตีออกมาลูกนี้เบอร์17มองเพื่อนแล้ว โยนมาลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านทำไมครูพลโอ้โหมิสเตอร์แจ็คยิงลูกนี้ <laughs> ไม่ธรรมดา กลับมาดูครับลูกนี้ทำไง บอลอยู่ที่เพื่อนครับไหลมาทำไง ดีออกมาทีนึงทำไมมองเพื่อนแล้วทีละไปอีกทีนึงเอาละครับเปิดมาที่ ครูบัวทองโอ้บัวทองเปิดออกมาแล้วโอ้โหดีไปนี่ สุดยอดครับ
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุมหรือไงครับ โอเคถูกต้องนะครับบอกด้วยบางทีก็ผมก็มองไม่เห็นมองไม่ชัดนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับผู้สนับสนุนนะครับทีมงานผู้เกี่ยวข้องนะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามี นะครับสปอนเซอร์หลายอย่างโอ้ยโอ้โห
สาธิตวิเศษครับนี่เจ้าของอาชีพมหัศจรรย์นะครับ
โอ้โหยิงไปเลยครับ 1-0